สวัสดีครับผมกลับมาพบกับออฟอีกคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ ออฟเป็นที่ปรึกษาการขายหมดหมดสัญญาเช่านะวันนี้ออฟมีรถราคาสบายกระเป๋านะครับเป็นรถ สีฟ้านะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota REVO นะครับแคปเครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด นะลูกค้าเป็น สีฟ้าแบบนี้เลยนะครับมีอ่าคอกนะครับก็จริงๆแล้วก็สีเนี่ยน่าจะบ่งบอกได้ว่าเป็นรถของหน่วยงานไหนนะอันนี้ก็ ลอกสติกเกอร์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายลงแบบไม่มีปัญหานะครับไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรนะ นะครับ ดูครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับสีฟ้าแบบนี้เลย อันนี้เป็นปีสิบเจ็ดนะลูกค้าปีสิบเจ็ดนะ ออฟมองว่าราคา สบายกระเป๋าแน่เลยนะครับราคาคันนี้นะครับออฟเปิดเลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ภายในเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ นะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับเบาะผ้ายังสวยๆอยู่เลยนะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็คนนั่งนะอันนี้ออฟยังไม่ได้ทำความสะอาด detailing นะครับลูกค้า นะนี่ แคปนะครับเบาะไม่มี ไม่มีเปื่อยไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะนี่ ผ้าหลังโคหลังคาสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ครับและที่สำคัญครับเลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อยสามสิบหก กิโลเมตรนะครับเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนครับเราการันตีนะครับ รถทุกคันของออฟไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับและที่สำคัญนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะ รถคันนี้มันเป็นลำดับเดียวนะครับจากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ แล้วก็ให้หน่วยงานเป็นผู้เช่านะแล้วก็ถึงแล้วเวลาเขาก็คืนในระหว่างที่เช่านะครับเขาก็จะทำการ maintenance ตามระยะนะครับของศูนย์กำหนดนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้นะ แอร์ยังเป็นแบบ manual นะแต่ว่าคันนี้เป็นอ่าเกียร์ห้า speed นะครับยังเป็นเกียร์ห้า speed อยู่นะครับลูกค้า นะ แต่รถสวยครับรถสวย สีเสือขัดมาแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมตัว ห้องเครื่องกันนะครับ ใครกำลังมองหารถแบบนี้ไปใช้ในกิจการของตัวเองนะครับ ออฟแนะนำเลยครับราคาไม่แรงแล้วไหมนะครับหกหมื่นกว่านะครับ นี่ ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเขาทำสีเขาทำสีมาเลยนะครับลูกค้านะ อันนี้เขาทำสีมาจากหน่วยงานเลยนะครับก็คือออกแล้วก็ request เลยนะครับว่าหน่วยงานนี้เป็นผู้เช่าก็ทำสีนี้มาเลยนะ นี่นะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้นะครับ ก็คือเป็นฝากระโปรงศูนย์เลยโตโยต้านะครับแผ่นกันความร้อนความร้อนศูนย์นะครับนี่ครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ลูกค้านะครับ เพจเปิดอยู่ครบนะครับยิงรีเวทเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ คานรับฝากระโปรงนะครับ เดิมๆเลยนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะครับน็อตดำนะครับ นี่ครับ เครื่องอันนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับเครื่องเดินเงียบๆเลยนะครับ เดิมสนิทนะครับ ตัวยางนะครับ ตัวยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับลูกค้านี่ นะครับสัปดาห์ที่สิบเก้า ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโหไว้ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับตอบโจทย์ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเป็นล้อกระทะนะ เป็นตัว J นะตัวนี้ นี่ครับคัสซีดำๆแบบนี้นะครับ เลขตัวถังชัดเจนแบบนี้นะครับไม่มีสนิมแน่นอนนะครับยางอลงอะไหล่ครบนะครับอ่าแม่แรงเครื่องมือถอดล้อต้องครบนะครับออฟติดไปให้หมดปกติเลยเหมือนรถป้ายแดงอยู่แล้วนะครับ อะไรที่มีเหมือนรถป้ายแดงเรามีให้หมดนะครับ ไปชมในส่วนของตัว นะครับกระบะหลังกันบ้างนะครับ มา ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะไม่มีแม็กไลเนอร์นะลูกค้าก็จะเป็นลูกกรงแบบนี้เลยแล้วก็ นะครับมี อ่าตัวตะแกรงกันอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าออฟอะหลายหลายเจ้าแล้วนะครับหลายท่านแล้วที่ ซื้อรถประเภทนี้ไปใช้ในกิจการนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ อ่าเขาได้ในส่วนของตัวที่อ่าเป็นตัวนี้ครับเป็นตัว อ่าคอกนะครับเป็นตัวคอกแล้วก็อ่ามันสามารถไปบรรทุกของได้นะครับกันแดดกันฝนได้รวมไปถึงด้านหน้าครับ ด้านหน้าตัวนี้มันเปิดฝาได้นะเช่นลูกค้ากิจการ อินเทอร์เน็ต เดินท่อ เดินไฟเดินประปาตอบโจทย์เลยนะครับพวกของยาวๆบันดงบันได นะครับบันไดยาวแทงขึ้นไปได้นะครับแทงขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับก็ทะลุ ตัวฝาเปิดด้านหน้าที่ออฟชี้เมื่อกี้นะครับรวมไปถึง พวกท่ออะไรก็แล้วแต่นะครับยาวเนี่ย เก็บได้เลยนะครับดูครับรถวิ่งวิ่งแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไฟใสๆนะครับปีสิบเจ็ดนะลูกค้า นะครับถามว่ารถสีนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะแต่ว่าต้องเข้ากับเงื่อนไขซึ่งอาจจะได้ยอดจัดไม่เต็มนะออฟต้องเรียนแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับลูกค้า มันจะไม่ได้รับจัดทุกๆไฟแนนซ์นะเพราะว่าเป็นเป็นรถที่ลงเล่มสีแบบนี้มานะครับถามว่าจัดได้ไหมจัดได้แต่อาจจะได้ยอดไม่เต็มนะอันนี้ต้องเรียนแจ้งก่อนนะแต่ว่า รถแบบนี้สีฟ้าแบบนี้นะครับที่ออฟปล่อยลูกค้าไปนะครับหลายๆเจ้านะครับหลายๆท่านนะครับที่ไปประกอบกิจการส่วนมากซื้อสดนะเพราะราคาดีครับ ซื้อสดลูกค้าไม่มีบวก VAT แล้วนะครับรถแบบนี้นะครับ ไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ลูกค้าก็สามารถไปต่อยอดได้เลยนะครับ หนึ่งเลยข้อดีซื้อสดไม่มี VAT ไม่มีดอกเบี้ยนะครับและราคา สมเหตุสมผลครับราคาตอนนี้เนี่ยครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ จัดไฟแนนซ์ได้นะแต่ว่าอาจจะได้ยอดจัดไม่เต็มอย่างที่อ๊อฟเรียนแจ้งนะครับก็ ไม่เป็นไรครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ลูกค้าเข้ามาคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวออฟคำนวณทุกอย่างให้ลูกค้านะครับไม่มีปัญหานะครับผม อ่า นะครับท่านใดสนใจรถประเภทนี้นะครับสีฟ้านะครับเป็นเจ้า Toyota REVO Cab นะครับ สองจุดสี่ เจ นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ออฟได้เลยนะครับ ราคาดีอย่างนี้นะครับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับราคานี้จบเลยครับซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับอ่าแต่ว่ารถแบบนี้ถ้าออฟลงคลิปไปเนี่ย นะครับเชื่อได้เลยว่าลูกค้าหรือศูนย์เซลล์ท่านอื่นเนี่ยแนะนำมาแน่นอนนะครับเพราะว่ารถที่นี่ ลีลาไม่ได้ครับไปไวแน่นอนครับจองกันไวนะครับพอเห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วก็สวยๆแบบนี้ราคาเร้าๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงแล้วนัดหมายเข้ามาดูรถหรือลูกค้านะครับสามารถให้ออฟวิดีโอคอลถ่ายรูปส่งให้อีกครั้งหนึ่งได้นะครับไม่มีปัญหานะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับลูกค้าสวัสดีครับ